เทศกาลไหว้พระจันทร์ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด หรือแปะโง่ยจับหงอยิด ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งอยู่ในช่วงกลางฤดูกาล ตงชิวแปลว่ากลางฤดูใบไม้ร่วง และโจยแปลว่าเทศกาล ชาวจีนจึงเรียกเทศกาลนี้ว่าตงชิวโจย หรือเทศกาลไหว้พระจันทร์ ซึ่งชาวจีนโบราณเชื่อว่าหากพระจันทร์ไม่มอบน้ำค้างให้แก่โลกหากไม่มีจันเสี้ยวและจันเพ็ญมาช่วยคำนวณเวลาทำนาแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อุดมสมบูรณ์ ความเชื่อเหล่านี้จึงทำให้เกิดประเพณีต่างๆ ที่ยึดถือเอาดวงจันทร์มาเป็นสิ่งกำหนดในการดำเนินชีวิต ชาวจีนเมืองในทูในจังหวัดภูเก็ตนั้นไม่นิยมประกอบพิธีไหว้พระจันทร์ตามบ้านตนเอง แต่ใช้ศาลเจ้าฮกเซียงเก้ง ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากที่สุดในเมืองกะทู้ มีอายุมากถึง สองร้อย ปี แทนการประกอบพิธีไหว้พระจันทร์ที่บ้าน โดยชื่อของศาลเจ้าฮกเซียงเก้งมีความหมายว่าตำหนักมหามงคล เป็นสถานที่เคารพสักการะ และประกอบพิธีไหว้พระจันทร์ของชาวในทูมาอย่างยาวนาน
ประวัติของศาลเจ้าฮกเสียงเก้งหรือว่าที่ชาวจีนเขาเรียกว่าพุทธกงอามนะครับมีมาตั้งสองร้อยกว่าปีแล้วตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนๆเขาเล่าต่อกันมานะแต่จะมาเป็นศาลเจ้าเมื่อก่อนนี้เป็นเป็นเพิงพักที่พักอาศัยข้างทางหลบแดดหลบฝนนะเพราะสมัยก่อนยานพาหนะไม่มีใช่ไหมไปมาหาสู่กันก็ใช้เดินเท้าทีนี้เขาก็มาปลูกสร้างเพิงพักข้างทางไว้หลบแดดหลบฝนแล้วพักผ่อนเวลาเหนื่อยแล้วก็มาพักผ่อนตรงนั้นแล้วก็มีโอกาสพบปะพูดคุยกันอยู่ๆมาก็มีคนนำรูปขององค์พุทธกองวาดลงในผืนผ้าผืนใหญ่มาประดิษฐานไว้มีรูปภาพนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าคนจีนเขานับถือองค์พระพุทธกองอยู่แล้วพระองค์พระพุทธกองหรือว่าฮกเต็กเจี้ยศีลนี้ก็แกเป็นเทพเทพแห่งผืนผืนดินก็มีการกราบไหว้บูชาขึ้นแล้วก็อยู่มาอยู่มาก็พัฒนามาเรื่อยจากเพิงเล็กๆเป็นศาลเจ้าขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก่อนก็พัฒนามาเรื่อยเป็นศาลเจ้าให้ให้ใหญ่ขึ้นมานิดแล้วก็มีการทำกิมซีนกิมซีนองค์พระฮกเด็กเจี้ยศีลพุทธกองนี้ขึ้นมาแกะสลักเป็นรูปมาให้กราบไหว้บูชาพัฒนามาเรื่อยจนจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงเป็นศาลเจ้าก็รู้สึกว่าจะดูสวยงามใหญ่โตขึ้นนะ
ทุกๆปีของวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งเรียกกันว่าแปะโง่จับงอ เป็นวันจัดงานตงชิวโจย หรือเทศกาลไหว้พระจันทร์ ชาวจีนในกะทู้จึงร่วมใจกันใช้ศาลเจ้าฮกเซี่ยงเก้งแห่งนี้ จัดตั้งโต๊ะบูชา พร้อมขนมตงชิวเปี๊ยะ รวมถึงประกอบพิธีไหว้ในวันไหว้พระจันทร์ ซึ่งได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
ไหว้พระจันทร์ที่ไอ้ตรงชิวโจยใช่ไหมเทศกาลไหว้พระจันทร์เป๊ะงวยจับงอสิบห้าค่ำเดือนแปดทางจันทไอจันทรคติจีนของจีนนี่แหละก็มีมานานแล้วนะมีมีมาร้อยกว่าปีแล้วร้อยกว่าปีแล้วทีนี้ก็อาศัยว่าสมัยก่อนนะคนจีนนะเขาเข้ามาอาศัยที่กระทู้โดยมีการประกอบอาชีพส่วนมากเป็นกรรมกรเหมืองแร่ทีนี้คนจีนก็รู้อยู่แล้วเขานับถือองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยเฉพาะพระพุทธกองเขานับถือมากอยู่แล้วทีนี้พอถึงเทศกาลตองชิวเขาก็มีการไหว้พระจันทร์คนจีนในเหมืองเขาเขาอาศัยมาทำงานทีนี้เขาไม่มีบ้านเป็นตัวเองทีนี้ไอ้คนที่ว่ามีมีบ้านเป็นตัวเองเขาก็จัดไหว้พระจันทร์ที่บ้านได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้คนที่ว่าคนจีนส่วนมากเรียกว่าเขาไม่มีที่อยู่อาศัยเขาอาศัยกองสีกองเหมืองเขาจะไหว้พระจันทร์เขาไม่มีที่จัดเขาก็มาขออาศัยสถานที่หน้าศาลเจ้าเซิงเก้งเนี่ยจัดพิธีไหว้พระจันทร์ขึ้นมาคืนเดียวเฉพาะคืนเป้งงวยจับงอแล้วก็ก็ทำมาตลอดเลยทีนี้ชาวบ้านบางคนเขาเห็นว่าโอ้มีการจัดไหว้พระจันทร์ที่ที่ศาลเจ้าของเซิงเก้งเขาก็นำขนมตงจิวเปี้ยนี้มาด้วยมาไหว้พระจันทร์ร่วมด้วยส่วนการตั้งโต๊ะบูชาใช่ไหมตั้งโต๊ะไหว้ไหมมันก็ไม่มีอะไรมากถ้าถ้าเอาแบบดั้งเดิมนะโต๊ะบูชาก็ประกอบด้วยอ่าหนึ่งต้องมีเหี่ยวหลอกระถางธูปสองเจ๊กจ๋ายเชิงเทียนแล้วก็ขนมมีอยู่สองอย่างที่ขาดไม่ได้คือขนมตีเลียวเป็นขนมที่ต้องไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทางก่อนแล้วก็หลักจริงๆขนมหลักจริงก็คือขนมตงจิวเปี้ยต้องเป็นขนมที่มันมีลักษณะเป็นกลมนะกลมแบนแล้วก็โรยหน้าด้วยงาสอดไส้ด้วยไส้ถั่วลิสงอะไรขนมตังโกยหรือว่ามันหมูอะไรเป็นไส้ให้ให้มีรสหวานอร่อยแต่สมัยนี้มันมันมีหลายอย่างแล้วมีหลายไส้แล้วพูดได้ว่ามีที่กระทู้นี่มีแห่งเดียวที่เดียวที่นี่แล้วก็ง่ายๆนะง่ายๆไม่มีพิธีการใหญ่โตอะไรแต่พอระยะหลังเนี่ยตามประสบการณ์ที่ผมเห็นมานะสี่สิบห้าสิบปีหลังเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาเพิ่มเติมขึ้นมามีการตั้งโต๊ะบูชาใหญ่โตขึ้นแล้วก็เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวเขาจะมีการเสริมด้วยผลไม้สามอย่างเป็นผลไม้มงคลก็ประกอบเจลองหลายกามเจลก็คือกล้วยกล้วยต้องเป็นกล้วยข้าวนะเขาเรียกบีเจลองหลายคือสับปะรดส้มก็คือกามส่วนมากผลไม้ที่ไหว้ของนายจีนสามอย่างนี้ต้องเป็นหลักเลย ไหว้ตามบ้านก็มีแต่ส่วนมากกันเขาไม่ค่อยกลางคืนแล้วเขาไหว้กลางวันแต่ที่แท้ที่จริงนะถ้าไหว้พระจันทร์ต้องไหว้กลางคืนเพราะว่าดวงจันทร์เขาเต็มดวงส่องแสงสว่างใช่ไหมเขาจะเริ่มไหว้ตั้งแต่
เมืองที่เขาโอบล้อม ทรัพย์ในดินและในน้
สิบเก้านาฬิกาขึ้นไปแต่ตามบ้านนี่เขาเขาถือว่าเขาเขาไหว้ไหว้พระในบ้านด้วยขนมตรงชิวเปี้ยเป็นหลักผลไม้เขาก็เสริมไปเท่านั้นเอง
ำนาน คนที่รู้ต้องเป็นคนในทู
แม้วันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดเทศกาลไหว้พระจันทร์
รวมอยู่ในความหลากหลาย คนไทยพื้นถิ่นบ้านเรา
ยังคงเป็นที่กล่าวถึงจากทุกคนเปรียบเสมือนเครื่องมือที่ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวในประวัติศาสตร์
คนจีนอากงอามา โพ้นทะเลเรือสำเภา
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้
จากหลากหลายล้อมรวมให้เป็นหนึ่ง
สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความคิด
เกิดห้างร้านบ้านเรือนและศาลเจ้า
ความเชื่อ รวมถึงประเพณีต่างๆของชาวในทู
มีถนนสายวัฒนธรรม